สวัสดีครับ ผมราชันแสงเกตผู้เชี่ยวชาญสินค้าพิเศษ จากบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้ผมมีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง จะมานำเสนอในแบรนด์ของ KARCHER ซึ่งเป็นรุ่นงานอุตสาหกรรมรุ่น HD 9/20-4 Classic สำหรับรุ่นนี้กำลังไฟใช้ไฟ 3 เฟสหรือ 380 โวลต์ มอเตอร์ 6.9 กิโลวัตต์ สร้างแรงดันอัดส่ง ด้วยกำลังข้อเหวี่ยงในเสื้อปั๊ม flow rate อัตราการไหลจะอยู่ที่ 520 ลิตร ถึง 900 ลิตร ต่อชั่วโมง แรงดันใช้งานอยู่ที่ 70 ถึง 200 บาร์ แรงดันสูงสุดจะอยู่ที่ 240 บาร์ลำดับต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่อง เริ่มจากสายอัดฉีด เป็นสายอัดฉีดแบบไฮดรอลิกอย่างดี ความยาว 10 เมตร ปืนฉีดน้ำพร้อมระบบ safety lock ปืน ก้านฉีดน้ำ หัวฉีดเป็นหัวฉีด fix 25 องศา หรือ power nozzle ให้แรงดันเพิ่มขึ้น 40% ข้อต่อปืนสามารถให้ตัวได้ ข้อต่อหางหนูต่อเท่าบริเวณทางน้ำเข้า ฝาจุกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงรุ่น HD 9/20-4 Classic น้ำมันเครื่องที่ใช้เป็นน้ำมันเครื่อง Number 5W40 ซึ่งเราจะมีตาแมวสำหรับไว้ให้ดูถึงระดับน้ำมันและสีของน้ำมัน น้ำมันจะเปลี่ยนสีเวลาเราใช้งาน จุดที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะเป็นน็อตทองเหลืองที่อยู่ด้านล่างของตัวตาแมว สามารถเปลี่ยนถ่ายได้ง่าย การเปลี่ยนถ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 3 เดือน หรือขึ้นอยู่กับการใช้งานของทางลูกค้าสำหรับเสื้อปั๊มของ KARCHER HD 9/20-4 Classic รุ่นนี้จะเป็นเสื้อปั๊มชนิดทองเหลืองที่แข็งแรงและทนทานกัดกร่อน เหมาะกับการใช้งานอุตสาหกรรมหนัก ตัวปรับแรงดันเวลาใช้งาน บริเวณที่เติมน้ำมันเครื่องเพื่อทำการหล่อลื่นปั๊ม บริเวณที่ต่อทางด้านน้ำเข้า โดยใช้ข้อต่อหางหนู และยังมีตัวกรองน้ำหรือฟิลเตอร์ ลักษณะจะเป็นแก้วใส เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงรุ่น HD 9/20-4 Classic เหมาะสำหรับงานฉีดล้างอุตสาหกรรมที่ต้องการแรงดันสูง และยังสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 2-3 ชั่วโมงสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเครื่องฉีดน้ำในแบรนด์ของ KARCHER รุ่น HD 9/20-4 Classic ไว้แต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามสินค้าดีๆของเรา และฝากกดติดตามในเพจของ KARCHER KTW Group ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ